ในเพลงจบของ Godzilla Singular Point เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี Easter egg มากมายนะครับที่อิงตามตัวละครหรือว่าหนัง Godzilla เรื่องเก่าๆ ตั้งแต่ลายลักษณ์ของมอทราที่ปรากฏตัวในช็อตช็อตหนึ่ง ได้แรงบันดาลใจมาจากรากเหง้าทางศาสนายูดาคริสเตียนในนิยายต้นฉบับ แล้วก็มีไข่ของเบบี้ก็อดซิลล่าจากหนัง Godzilla ปะทะเมกาก็อดซิลล่าปี เก้าสิบสาม ปรากฏตัวในจอโทรทัศน์ แล้วก็มีตัวละครจากหนังก็อดซิลล่าเก่าๆปรากฏตัว เช่น ตัวจิโรมิกิ กาบาระและซาจิโกะจากหนัง All Monster Attack หนึ่งเก้าหกเก้า เลือกหนังห่วยมาด้วยนะ คาโยโกะแอนแพทเทอร์สันจากชินก็อดซิลล่า คุณนามิคาวะที่เป็นเอเลี่ยนจาก Invasion of Astro Monster มีการอ้างอิงถึงไบโอเอนเต้ในรูปแบบของสัตว์ประหลาดดอกไม้ มีโซบิจินของยุคโชวะจากกิโดล่า The Three-Headed Monster ปรากฏตัวบนป้ายโฆษณา มีแองกิลัสเวอร์ชันหนึ่งเก้าหกแปด กำลังโผล่จากพื้นขึ้นมาจากทางพื้นดิน มีการอิง Super X ใจเธอก็อดซิลล่าบนดินสอของเมย์ ซึ่งนอกจากผมเล่าเนี่ยมันก็มีโคตรเยอะมากๆนะครับ อันนี้ขอสรุปสั้นๆพอไงว่าเออ end credit ของตัว Godzilla Singular Point เนี่ยมี Easter egg มากมายที่แฟน Godzilla น่าชอบกันนะครับ ซึ่ง Easter egg เหล่านี้เนี่ยก็สร้างความเชื่อมโยงองค์ประกอบต่างๆจากแฟรนไชส์ Godzilla นำมาใส่ให้ดูสนุกๆเนาะ